ลางต้นไม้เลยครับ เปิดตัว มา ดูผึ้งหลวงกันครับ ครบขึ้นมาแล้ว โอ้ รังงามๆเติบอยู่แล้วครับ ไปครับ ขึ้นไป ดูด้วยกันเลย เดี๋ยวพาไปดูไกลๆครับ จัดไปผึ้งหลวง มาครับ ครบได้ที่แล้ว ดูพร้อมกันเลย โอ้ สวยสวย โอ้เต็มพอดีเลยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว น้ำดี โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋วลูกถอดแล้วรอบหนึ่งตัวนี้ ตัวได้อยู่ครับ สวยสวย โอ้ สวยมากสวยมาก ถอดไปรอบหนึ่ง ดูน้ำกันครับ น้ำดีไหมไปดูกันใกล้ๆอีกคนนี้ อุ้ยเสียดายบ่ได้เอาตัวหนีบขึ้นมาครับ ไม่ได้ดูตอนเวลาตัดแต่ว่าก็ถ่ายจนอ้อมหมดแล้วครับเลยยังค่อยตัด ไปดูกันไกลๆกว่านี้อีก หัวน้ำปิดตา น้ำ เหลืองอำลามอย่างดีแล้วครับ ตัวอ่อนได้บ้างครับขอบนอก พานนกที่ตัดเอาแต่ขอบนอกนี่นะครับ นี่พานนกที่ตัดเอานี้ อันนี้จงไว้ครับ ก็ตัดเอาหัวน้ำ นี่แหละครับ ถ้ามันถอดไปแล้วรอบนี้ ไม่แน่อาจจะยุยครับเพราะว่าเขาใส่ตัวอ่อนอีกนี่ พานนกที่ตัดเอาแค่นี้ พอได้ไปย่าง แต่หัวน้ำนี่บู๊ แจ๋วเลย เห็นไหมครับ ปิดตา สวยเลยครับ มาดูอีกด้าน เสียดายไม่ได้เอาตัวหนีบขึ้นมาครับ นี่ครับ ที่ไม่ได้เห็นตอนเวลาตัดหรอกครับ แต่ว่าที่ท้ายจน พอใจแล้วพุ่นแล้วเนาะยังไปตัด สวยๆเลยครับน้ำ เห็นไหมครับโอ้คัก แจ๋ว จัดไป ผึ้งหลวง จัดไปอีกหนึ่งหัว สวยๆโอ้โห ปิดตาสวยมากครับผู้ใดอยากได้ก็ ทักมาเลยครับยกก่อนได้เลยครับนี่ อ๋อลงมาถึงดินแล้วครับนี่ครับตัวอ่อน พานนกปาดมา แค่นี้พอได้ย่างครับ นี่หัวน้ำ พอได้อยู่ครับครึ่งโลครับหัวนี่ ผู้ใดสนใจก็ สั่งได้ด้วยครับพานนกส่งให้ฟรีครับ หัวน้ำผึ้งหลวง โลละ450 บาทพร้อมส่งครับ ครับมาถึงบ้านแล้วมาดูวิธีเอาตัวอ่อน ออกจากรังครับในบ้านมาจิลาบ สู่กินเที่ยงเลยแล้วครับ แกะเปิดหัวออกก่อนครับ แล้วแม่บ้านมาที่เคาะออก นี่นะครับ เห็นแต่ว่าต้องมองแดงแมงเลย มาดูเวลาเขาเคาะเลยครับ เอาเคาะให้ดูหน่อยครับ ว่ารูดขบๆเลยครับ ทำกันกับแม่เป่งนะครับ ดูนะ ลวกพอมันตึงๆเนาะแล้วก็ลาบ
เดี๋ยวต้องตัด บ่ออกเลย อะ
พร้อมกินครับลาบลูกผึ้ง มาครับทุกคน
เจียว